สวัสดีเร็วเลย
Masuk di masuk Y D.
ปลามาหลายวัน น้องครับ ขอสามคำสำหรับวันนี้หน่อยฮะ
เหนื่อยมาก เดี๋ยวนี่ก่อน
สนุก สุด
สนุกมันแต่เหนื่อย
เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมมากมาก
อ่อมมากค่ะ
กลับได้ยัง
กับ <laughs> น้องๆก็เรียนมอปัตตานีนะทุกคนอยู่คณะพยาบาลศาสตร์ก็คือพยาบาลทุกคนเลยปะมีแฟนกันหมดทุกคนเลยยัง
ยังโสดมาก
สวัสดีเร็วเลย
Masuk di masuk Y D.
เราเคยมาที่นี่ปะไม่เคยหรอครั้งแรกเปิดประสบการณ์ไหม
เปิดประสบการณ์มาก ว้าว
จริง ว้าว
สุด
ครั้งที่สองจะมาอีกไหม
ขอคิดดูก่อน
อินชาอัลลอฮ์
ๆมาชาว
ก็
จริงถ้าไปเองก็คงแบบอาจจะไม่ไปไง แต่ว่าพอมาเป็นค่ายมันก็เลยแบบ
เนาะ ก็เปิดประสบการณ์นี่นี่ก็เปิดประสบการณ์เหมือนกันปกติก็แบบไม่ได้ไปแบบนี้นะเป็นการทำค่ายที่แบบรู้สึกว่าฝนตกลำลำบากมากที่สุดแล้ว ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุปิยานครับ
วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าวินหัวสุดยอดมาก
สวัสดีครับขอสามคำสำหรับค่ายวันนี้หน่อยกะมิลา
เหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยมากค่ะ
แจกว่า
สนุกมาก
อีเด Channel อีเดปะ
เธอคือดวงใจ
อีเด
ว่า
วันนี้ค่ายวันนี้เป็นไงบ้างขอสามคำสำหรับค่ายนี้หน่อย
ชุ่มฉ่ำมากตั้งแต่มายันกลับ
ฝ่ายกิจกรรมนะทุกคนนี่ เหนื่อยกันไหม
ไม่เหนื่อยชื่อฟาตีนคณะศิลปกรรม
ไม่เหนื่อย
ชื่อพี่นาคอยู่คณะมนุษย์เอกสังคมสงเคราะห์
ชื่อรีฟีนครับเอกพละศึกษา
ชื่อนี่นี่
นี่นี่นี่เซเลบหรือเปล่าคนนี้
เกาหลี เซเลบ
คนนี้ เซเลบ
ชื่อนาเดียอยู่คณะมนุษย์เอกไทยค่ะ
ขอสามคำค่ายนี้หน่อย
Good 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 อยากกลับบ้าน
น้องอ่ะ สนุกมากเลยสี่คำแล้ว
แถมแถมให้
ดีเวอร์เวอร์ค่ะ
อยากจะมาอีกไหมครั้งที่สอง
มาถ้าไม่มาค่ายนี้ก็คือหาที่ไหนไม่ได้นะลอดถ้ำขนาดเท่านี้ช่องถ้ำเท่านี้ใช่ไหมแล้วแบบคานอ่ะทุกคนสนุกสนุกสนุก
เออ
กินขนมไหม
กินกิน
F X T I T W I N
เดี๋ยวให้ดู
M underscore A N I S underscore A L I M A M A underscore
S S U R I A A N I dot E E
underscore N Q D Q จุดแล้วก็ underscore ค่ะ
คนนี้คนอุดรนะทุกคน
ลงเครื่องมาจากอุดรก็มาทำค่ายนี้เลย
안녕하세 요 เฮเลโซ
เอเซโอ กอเรซอแปลว่าอะไรนะ
ดีมาก
ดีมากเอากอเรซอชาเรซอดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวไปฝึก เอเซ
เซล
ชาเรซอตรงนี้ก็จะเป็นการทำผ้าผ้ามัดย้อมฮะจะเป็นลายอะไรฮะ
อันนี้เป็นลายแมงมุมค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นลายดอกไม้สองช่อ
อ๋อช่อนะทุกคน
ใช่ ต่อไปจะเป็นดอกไม้ปีกนกค่ะ
สวยมาก มันจะมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์นี่เหมือนที่นี่จะเป็นกลุ่มผ้ามัดย้อมสีมายาตำบลหน้าถ้ำจังหวัดยะลานะทุกคนก็จะมีแบบว่ามีรูปปั้นแบบนี้ด้วยเป็นกลุ่มกลุ่มผ้ามัดย้อมโอ้เศรษฐาครับจริงๆลวดลายเขาสวยนะเขาทำเองนะทุกคนมันเป็นเป็นลายอาสีจากดิน
แล้วถ้าสมมติเรา
ไอ้นี่ค่ะ
ว้าวป้าชื่ออะไรครับ
การนะป้าป้าชื่อวินิตค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นดินที่เขาเอาสีเพื่อไปไปทำที่เสื้อต่อเนาะน่าจะเป็นจุดที่เขาทำเสื้อแล้วก็ทำกางเกงแบบเย็บอะไรเงี้ยก็จะแบบไปทาสีกับจะเป็นจุดที่เขาเครื่องจักรเย็บนะทุกคนแล้วก็มีประวัติด้วยเนี่ยมังคุดเป็นพืชที่รับประทานอันนี้เป็นประวัติของมังคุดน่าจะเกี่ยวข้องใบมังคุดด้วยนะทุกคนมันจะเป็นสีที่เขาเอาไว้ประดับแล้วก็ไป
ค่ะเราไปร่อน
ตกแต่งให้มันเป็นสีแบบนี้ทุกคน ไว้บนเสื้อนะ มันก็จะเป็นลายแบบนี้เลยทุกคน ลายเนี่ยมาจากดินนะ มาจากดินประดิษฐ์จากดินแล้วก็เพื่อที่จะนำไปใช้ได้นะทุกคน ทุกคนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไข่เค็มดินมายานะทุกคน น่าจะเค็มอ่ะ <laughs> ไข่เค็มดินมายา ยังไงบ้างครับคุณเลขา
ดีมากค่ะ สนุกที่สุด
ขอสามคำสำหรับค่ายวันนี้หน่อย
เหนื่อยสุดๆค่ะ
ในสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะชื่อโยสำหรับเด็กคนไหนที่เป็นเด็กหกแปดนะคะ
เชื่อ
ก็มาเข้าคณะนี้ได้เพราะว่าสนุกสุดๆเลยค่ะ
เขาเรียน ไอ อาร์
ตามกันเยอะๆนะคะ ชอบนี้เลยค่ะ
โอเคขอสามขอสามคำสำหรับค่ายหน่อยได้ไหม
มันมากๆ
มันแบบปังนะ อดีตประธานสภารหัสหกหกนะทุกคน
อดีตนะครับ
มีการศึกษาหกโอ้ความรู้สึก
หกห้าหกห้า
เอา
ห้า
ดูดูดูด้านหลังเรา
ใครมีประสบการณ์นี่คือด้านกิจกรรมอ่ะออกจากมหาลัยสบายฮะเรื่องต่างๆตรงๆโอ้ยสบายสบาย
น้องๆ ผมนี่พอจะเอาตัวรอดในสังคม ภายนอกได้ไหมเบะ
สบายสบาย
โอ้แต่
คนดังมอสบายสบายนี่
โอ้ดังไหมดังไหมโอเคก็ฝากไปติดตามเบปังด้วยนะฮะ มาเซบัง
กลับมา
ไปสิทุกคนนะ ต้องให้เครดิตเลย สุดยอด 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 แจกวาร์ปหน่อยแต่ละคน
L จุด A R D I N ครับผม
เออ
Underscore ครับ F Q H Q D underscore
เออ โสดโสดนะทุกคน โสดปะ
โสดครับโสด
โอเค
ภาพรวมดีมากเลยครับ น้องๆทุกคนที่อยู่ฝ่ายกิจกรรมกับเรา แล้วก็ทุกคนที่มาค่ายนี้ก็คือร่วมมือร่วมใจแล้วก็ทำมันออกมาดีมากเลยครับ
เออ
underscore c h x k r x w t underscore ครับ
ขอบคุณครับเอ้ยมีคนที่ขาดไม่ได้เลย มังจริงๆก็จะเป็นตากล้องเหมือนกัน เก่งมากคนนี้ ต้องให้เครดิตจับมือหน่อย นี่สองสาวพยาบาล ถามจริงเรียนเรียนพยาบาลยากปะ
ก็
ก็ยากแต่ว่ามันก็ไม่เกินความสามารถ
ยาก
อยากแนะนำอะไรน้องๆที่อยากจะเข้าคณะพยาบาลไหมถ้าแบบน้องๆอยากเข้าปีหนึ่งไม่ไม่หนักเกินความสามารถ
ยินดีต้อนรับ
ก็อยู่ที่เรา manage เวลาถ้าเราแบบจัดการเวลาดีเราก็สามารถที่จะเที่ยวเล่นอะไรได้
ขึ้นปีสาม
ขึ้นปีสามแล้วฝึกพื้นฐานก็คือการฉีดยาการทำแผลอะไรประมาณนี้ค่ะ
สาม
แล้วก็
ขึ้นวอร์ดใช่ไหม
ใช่ เป็นอีกเลเวลหนึ่ง
ก็แนะนำให้ไปเรียนนะทุกคน ใครอยากเรียนคณะพยาบาลมอปัตตานีนะทุกคณะพยาบาลมอหาดใหญ่ก็ได้นะฮะ ก็ไปติดตามในเว็บไซต์ของเขานะทุกคน ประมาณนี้นะทุกคนเรามาเข้าร่วมค่ายหรอกนะจริงๆ ค่ายในสามจังหวัดก็ดูวิวภูเขาคือแบบโคตรสวย ค่ายแบบเนี้ยมันให้ประสบการณ์เราเยอะมากทั้งด้านของประสบการณ์ความรู้แล้วก็ความสามารถต่างๆนะ ซึ่งมันดีมากค่ายนี้ใช่ป่ะน้อง
ใช่ครับ ชื่อยูครับ
อยู่ปีไหนครับ
ปีหนึ่งขึ้นปีสองครับ อยู่คณะมนุษย์ครับเบยี่ไปก่อนนะครับ
เรามาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับผ้าอ่าลวดลายผ้ามายานะอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะทุกคนเฮ้ยบ๊ายบายประธานฝ่ายนักศึกษาสัมพันธ์ความความรู้สึกค่ายนี้หน่อย
ก็สนุกดีครับแบบได้เจอผู้คนมากมายครับ
เออ
สนุกมากครับ
โอเคแล้วก็ไม่ไปปัตตานีแล้วใช่ไหมแบะโอเคสามวันที่ผ่านมาบอกเลยว่าเหนื่อยได้แบบฝึกความอดทนตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันพามาดูผ้ามายานะ ไม่เซเว่นสามวันอ่ะคิดดูอยู่ในป่า
สามวันไม่เห็นเซเว่น
สามวัน
ได้เจอเซเว่นแล้ว
กินบังโต น้องป่าน้องป่านี่
โดนจริงโดนโดนรถ
รู้สึกว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะจอยค่ะ
น้อยอ่ะ
นี่ นี่คนดัง
สวัสดีครับวันนี้พวกเราเรามาที่อะไร
อย่าลืมนะครับอาราฟาเจโม
เราสั่งเนื้อบังโต บังโตบังโตแต่เราเป็นคนชอบสายธรรมชาติอยู่แล้วนะ
รอบหน้าอยากอยากไปแบบปีนผาแบบนี้มันเดล่า underscore สองศูนย์ศูนย์ห้าติดตามได้จ้า
โอเคขอบคุณครับ เนื้อแท้บังโตได้มาแล้วนะเนื้อแท้บังโตนะทุกคนอยากกินมานานมากแล้วก็เห็นในเซเว่นมีเยอะนะก็เลยจัดเลยเนี่ยหนึ่งชิ้นเนื้อแท้บังโตเซเว่นนะทุกคน
อ้าว
อร่อย texture มันนะ texture มันอร่อยแล้วก็อร่อยมากถึงนานแล้ว
ถึงนานแล้ว ใช่
มึงก็ติดตามช่องตั้มอรุณเวนะทุกคน
ไม่ต้องติดตามก็ได้
ไม่ต้อง
ยอกยอกยอก